ครับ สวัสดีครับ นี่บ่าวใต้อีสานใต้เนาะครับ สิมาเล่าว่ากรีดยางจั่งใดเนาะครับ ให้หน้าเรียบ บ่ได้เอามีดทาบใส่กับต้นเนาะครับ การที่เฮากรีดยางให้หน้าเรียบเนาะครับ บ่จำเป็นต้องเอามีดทาบใส่กับต้นยางเนาะครับ มันบ่จำเป็นเนาะครับ การที่เฮากรีดยาง พยายามกรีดให้เสมอนะครับ เสมอ ที่เฮากรีดระดับเนื้อเยื่อเนาะครับ ระดับเดิมของต้นยางเนาะครับ <coughs> ถ้าเฮากรีดได้ระดับเดิมนี่ มันจะอยู่ในระดับเนื้อเยื่อเนาะครับ การที่ว่าเฮากรีดยางให้เสมอเนาะ อยู่ในระดับเนื้อเยื่อครับ อยู่ในระดับเดิมเนาะครับ เขาจะขึ้นเขียวๆ ขึ้นมาเนาะครับ เนื้อเยื่อนะ เขาจะขึ้นมา จากขาวอ่อนเนาะครับ กลายเป็นเนื้อเยื่อสีเขียวอ่อนเนาะครับ จากที่ว่า 1 ถึง 2 วันเนาะครับ เขาจะขึ้นมาเป็นสีเขียวอ่อนเนาะครับ วิธีการกรีดยางนะครับ กรีดยางแบบง่ายๆ ใครๆ ก็ทำได้เนาะครับ กรีดยางเนาะ นี่ยางเปิดหน้าใหม่เนาะครับ วิธีการปักมีดเหมือนกันนะครับ ปักให้ได้ระดับเส้นที่เฮาขีดไว้เนาะครับ การปักมีดเนาะ ปักมีดครับ การจิกมีดก็สำคัญเนาะ การจิกมีดเข้าไปอยู่ในระดับเดิมเนาะครับ ระดับที่เฮาสิเอาเนาะครับ การที่ว่าเฮาปักมีดก็สำคัญเนาะ ปักแนวใดให้ได้อยู่ระดับเดิมเนาะครับ ระดับเนื้อเยื่อเนาะครับ ขีดอยู่ในระดับเนื้อเยื่อ ภาคทฤษฎีกับภาคปฏิบัติไม่เหมือนกันนะครับ การดูวิดีโอก็เหมือนกัน การที่เฮากรีดให้ได้ชำนาญเนาะครับ เฮาต้องกรีดทุกวันเนาะครับ มันจะเรียนรู้ไปเองเนาะ ว่ากรีดยางแต่ละวัน จะเรียนรู้ไปเองเนาะครับ ว่ากรีดแนวใดยางจั่งสิออก กรีดแนวใดยางบ่ออก กรีดแนวใดยางเพิ่มนะครับ การที่เฮากรีดยาง ต้นยางจะสอนเฮาเองเนาะ พยายามกรีดให้อยู่ในระดับเนื้อเยื่อเนาะครับ วันนี้บ่าวใต้อีสานใต้ก็ได้มาเล่าสู่ฟังเนาะครับ วิธีกรีดยางเนาะ ว่าเฮากรีดยางทุกต้นจะสอนเฮาเองเนาะครับ คันเฮาลงมือทำเนาะครับ ถ้าเฮารักต้นยางจริงๆ ผมว่ามันก็บ่ยากนะครับ ที่ว่าสิกรีดให้หน้ายางสวยเนาะครับ คันคนใจรักจริงๆ เนาะครับ การที่กรีดยางหน้าสวยๆ เนาะครับ ต้องเข้าใจกับต้นยางเนาะครับ เวลากรีดยางครับ ทะนุถนอมเนาะครับ <coughs> ครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะครับ ลาไปก่อนเนาะครับ วันนี้หยุดยางเนาะครับ ได้มาถ่ายวิดีโอให้ดูเนาะครับ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะครับ ครับ สวัสดีครับ